เมนูของเฮามื้อนี้จ้าพี่น้อง หมกกบใส่หัวปีจ้า นี่จ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บๆคือเก่าจ้าพี่น้อง ไผอยากรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า หวัดดีจ้าพี่น้อง หวัดดีตอนแลงจ้า ช่องสวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรคือเก่าจ้าพี่น้อง รัฐกะสิพามาเฮ็ดกับข้าวแลงคือเก่าจ้า เป็นเมนูนี่จ้าพี่น้อง พี่น้องเบิ่งอาจสิบ่รู้ว่าเป็นหยัง กบจ้า กบสับละเอียดจ้า อันนี้รัฐก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็สับละเอียดเรียบร้อยจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาหมกกบจ้า ที่เฮาสับละเอียดเพราะว่ากระดูกมันแข็งเด้อจ้าพี่น้อง สิเฮ็ดเพื่อผู้เฒ่านำจ้า ผู้เฒ่ากินได้ เด็กน้อยกินได้จ้า วัตถุดิบเฮาก็สิมีบักพริกแห้ง หอมแดงจ้า ผักอีตู่ พริกลูกโดด ตะไคร้ เก็บสดๆอยู่หลังบ้านนี่แหละจ้า แล้วก็ปีเก็บสดๆอยู่ข้างบ้านจ้าพี่น้อง ไปขอยายลาวมาก็เลยสิหมกอันกบไปเผื่อยายลาวจ้า แล้วยายลาวเฒ่าแล้ว ก็เลยสิสับกบให้ละเอียดแหน่จักหน่อยจ้าพี่น้อง ขั้นตอนแรกของเฮาก็สิมาหั่นหัวปีเด้อจ้าพี่น้อง การหั่นหัวปีเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าบ่อยากให้หัวปีดำ เฮาก็เอาอันน้ำใส่เกลือคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ฝานหัวปีก็เป็นตอนพอดีจ้า ส่วนแก่เฮาก็บ่เอาแล้วจ้าพี่น้อง หัวใหญ่ๆปอกออกมาได้น้อยเดียว หมกกบอาหารอีสานนี่ เข้ากันที่สุดแล้วจ้ากับหัวปี ใบตองก็บ่อึดเด้อจ้า ของข้างบ้านเพิ่นดอก บ่แม่นของเจ้าของ ยายลาวใจดี ก็เลยสิเฮ็ดหมกกบไปสู่เพิ่นกินนำจ้าพี่น้อง พอหั่นปีแช่น้ำไว้แล้วจ้าพี่น้อง เฮาก็มาตำเครื่องแกงจ้า ก็สิประกอบด้วยบักพริกแห้ง หอมแดงจ้า แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ซอย เป็นตอนน้อยๆเด้อจ้า ตำให้มันแหลกๆล่ะจ้าพี่น้อง ตะไคร้มันค่อยบ่เป็นเส้นจ้า เริ่มแหลกแล้วจ้า หมกกบเราต้องเฮ็ดรสจัดจ้านแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ให้ออกเผ็ดจักหน่อยจ้า ใส่พริกแห้งค่อยแดงดีจ้า หอมพร้อมจ้า ได้ที่แล้วจ้าพี่น้อง ประมาณนี้จ้า ขั้นตอนต่อไปจ้าพี่น้อง กบใส่หม้อ ตามด้วยพริกแกงจ้า พริกแกงที่เราตำนั่นล่ะ เมนูนี้สิยากแหน่จักหน่อยจ้า นานได้กิน ตามด้วยหัวปลีจ้า กินกับข้าวเหนียวแซ่บคักเด้อพี่น้อง ในบรรดาหมกกบนี่ล่ะจ้าแซ่บกว่าหมู่ ความคิดเห็นส่วนตัวเด้อจ้า ใส่พริกลูกโดดจ้าพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือคือเก่าล่ะจ้า เฮ็ดกินในครอบครัวเนาะบ่แม่นเฮ็ดขาย ผักอีตู่จ้า เอิ้นบ่สุภาพก็ขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง ใบแมงลัก ปรุงรสจ้าพี่น้อง น้ำปลาร้าจ้า ช่วงปรุงรสนี่เราต้องกะเอาเด้อจ้า รสมือของเจ้าของ ผงนัวจ้า ผงปรุงรสจ้าพี่น้อง เกลือนิดหน่อยจ้า คลุกเคล้าจ้าพี่น้อง ปรุงรสตามใจชอบคือเก่าล่ะจ้า เครื่องปรุงก็มีส่ำนี้จ้าพี่น้อง อาหารอีสาน มีบ่หลาย เห็นปีหลายๆ จักหน่อยมันก็ยุบเด้อจ้า เวลาเฮาหมก หอมห่วยๆ จ้าพี่น้อง คนได้ที่แล้วเฮาก็สิไปห่อใส่ใบตองจ้าพี่น้อง ใบตองที่เฮาเอามาเฮาก็มาเช็ดทำความสะอาดก่อนเด้อจ้าพี่น้อง แล้วเฮาก็มาลนไฟจ้า เพื่อให้มันอ่อนจ้า ค่อยเอาไปห่อหมกจ้าพี่น้อง ตักใส่ใบตองพร้อมห่อจ้าพี่น้อง
เอาสามหมกเลย
เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ได้สามหมกจ้า หมกใหญ่ๆ จ้า ห่อหมกละสิบ่ค่อยงามปานใดเด้อพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อจ้า บัดทีนี้เฮาก็ค้างไฟเลยจ้า เอาไปนึ่งจ้า ตั้งไฟนึ่งจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีซึ่งก็ใส่ซึ่งเด้อจ้า พอดีละสะดวกใส่แบบนี้จ้าพี่น้อง ปิดฝาจ้า โดนเติบแหน่จักหน่อยจ้า หอมห่วยๆจ้ะพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้วจ้า นึ่งมา 20 นาทีแล้วจ้ะพี่น้อง ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเด้อจ้ะพี่น้อง เฮามาเปิดเบิ่ง สุกแล้วจ้า เป็นหยังค่อยรู้ว่าสุก นี่จ้า รัดเอาออกมาแกะเบิ่ง หมกหนึ่งเด้อจ้า ครึ่งชั่วโมงพอดีจ้าพี่น้อง ใส่ไฟแรงจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าบัดนี้ จัดใส่จานแล้วจ้าพี่น้อง พร้อมกินจ้า เรียบร้อยจ้า หมกกบใส่หัวปลีจ้าพี่น้อง เมนูนี้กับข้าวแลงจ้า เบิ่งทรงคือสิเฮ็ดยากจ้า แต่บ่ยากเด้อจ้า มันสิยากตรงที่ว่า เฮาหาใบตองนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มีใบตองก็หมกหม้อก็ได้จ้า ปรุงเครื่องคือรัดแล้วก็เติมน้ำจักหน่อยแล้วก็หมกหม้อเอาจ้าพี่น้อง ถ้าบ่มีใบตองจ้า นี่จ้า หอมห่วยๆจ้าพี่น้อง ซิมรสเบิ่งแล้วแซ่บจ้า พอดีเป๊ะเลย เฮาสิปรุงเครื่องให้เค็มนิดนึงเด้อจ้า เพราะว่าเวลาเฮานึ่งไอน้ำมันออกเนาะจ้า ปรุงเครื่องให้เกินพอดีมาหน่อยนึงจ้า ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง อาหารอีสานบ้านๆ คือเก่าล่ะจ้า เฮ็ดแบบบ้านๆจ้าพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเด้อจ้า บางคนก็สิเฮ็ดคนละสูตร แต่อันสูตรภาคอีสานบ้านรัฐเนาะจ้า แม่รัฐพาเฮ็ดแต่แบบนี้จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้า ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆ ช่องสวนธัญญารัตน์และปริฉัตรนำเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกซับสไครบ์คือเก่าล่ะจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอตัวไปกินข้าวกันจ้า หิวข้าวแฮงคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิหาคลิปดีๆมาให้เบิ่งคือเก่าจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า